สวัสดีค่ะนักเรียน ยังจำใบงานใบนี้ได้อยู่ไหมคะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาอ่านใบงานใบนี้ในการทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ หนึ่ง เมื่อนำดินใส่ถุง แล้วก็ก่อนนำดินใส่ถุงไปวางตากแดดเด็กๆก็ดูสิคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ต่อไปก็หลังนำดินใส่ถุงแล้วนะคะ ก็นำดินเนี่ยไปวางกลางแดดนะคะ สามถึงห้า นาทีที่คุณครูมิ้งได้บอกไป อ่า สองก็คือเมื่อใส่ก้อนดินใส่ลงไปในน้ำแล้วจะพบว่าเกิดอะไรขึ้นคะ สามค่ะ เมื่อใช้ไม้คนน้ำที่มีดินแล้ววางไว้สักครู่จะเกิดอะไรขึ้นคะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทดลองพร้อมกันเลยนะคะ
แล้วค่ะเด็กๆ เราก็ได้ถุงมาแล้วนะคะ อุปกรณ์อันแรกของเราก็คือถุงนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูมิ้งจะเอาดินเนี่ยใส่ลงไปในถุงนะคะ มาค่ะ เราเอาดินใส่ในถุงกัน อ่า เอาดินใส่ถุงอ่ะ ดินนะคะ เด็กๆก็ดูนะคะว่าเด็กๆเอาดินมาจากตรงไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นดินทรายเหมือนของครูมิ้งอย่างนี้ก็ได้ เอาเป็นดินที่เปียกน้ำหรือยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆได้เลยอ่ะ เมื่อเด็กๆนำดินใส่ถุงแล้ว เด็กๆก็มัดปากถุงให้ เรียบร้อยนะคะ มัดปากถุงเสร็จแล้วเราก็เอาดินเนี่ยไปทำอะไรคะ อ่านในใบที่คุณครูให้ค่ะ ใบงาน นำดินอันนี้ไป ตากแดดนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปตากแดด เราดูก่อนว่าในดินในถุงเป็นยังไง ในดินในถุงที่เราเอามาเนี่ยก็ปกติเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังที่เราเอาดินอันเนี้ยไปตากแดดดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นค่ะเด็กๆ เอาไปเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ คุณครูมิ้งเนี่ยก็ได้เอาดินที่ใส่ในถุงนี่นะคะนำไปทดลองเรียบร้อยแล้ว โดยการที่เราเนี่ยนำดินเนี่ยไปตากแดด สามถึงห้า นาที แต่คุณครูมิ้งก็ไปตากแค่ สาม นาทีนะคะ เพราะว่ามันร้อน อ่ะ คุณครูมิ้งก็ไปเอามาใหม่สดๆร้อนๆเลยเนี่ย ดินมันก็จะร้อนนะคะ เห็นไหม แล้วก็ดูในถุงเห็นไหม ในถุงเนี่ยมันก็จะเกิดอะไรคะ ปฏิกิริยาก็คือมันมีไอน้ำ เพราะว่าถุงของเราเนี่ยได้มีการมัด ไม่มีการระบายออกเลยทำให้เกิดเป็นไอน้ำ เพราะมันร้อนมากๆเลยข้างนอกนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ แล้วคราวนี้เด็กๆเนี่ยก็ดูตามที่คุณครูมิ้งทดลองไป และเด็กๆก็ไปทดลองตาม และเด็กๆก็ลองเขียนผลที่ได้จากการทดลองเนี่ยว่าการที่เรานำดินใส่ไปในถุง เพื่อและนำไปตากแดดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะเหมือนคุณครูไหมไหนดูซิ การทดลองต่อไปก็เราก็เอาอะไรคะ เขาให้เราเอาดินในถุงเนี่ยมาใส่ลงไปในน้ำ คุณครูก็จะเอาแก้วน้ำเนี่ยใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็นำดิน ดินที่คุณครูมัด ที่คุณครูได้เอาใส่ถุงเนี่ยลงไปค่ะ ดูนะคะ อ่ะเด็กๆเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ ดูตั้งใจดูนะ อ่ามันก็จะมีอะไรคะ มีเศษอะไร เศษใบไม้ เศษมด หรือเศษพืชต่างๆนะคะ เห็นไหม อ่ะเด็กดูด้านบนนะคะ เด็กๆดูด้านบนเลย เห็นไหม อ่าสิ่งที่คุณครูมิ้งได้ทดลองลงไปนะคะ น้ำก็จะไม่ขาวใสเหมือนเดิมนะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆ ลองไปทดลองตามคุณครูมิ้งนะคะ แล้วก็เขียนผลที่เกิดขึ้นค่ะ เด็กๆ การทดลองต่อไปเขาก็ให้อะไรคะ ให้เอาไม้มาทำอะไรคะ มา นี่ มาเขี่ยกับแก้วอย่างนี้ เห็นไหมกับดินอย่างนี้ อ่ะ เด็กๆดูเขี่ยอย่างนี้ทิ้งไว้ เด็กๆเขี่ยอย่างนี้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้พักหนึ่ง เห็นไหม มันเกิดอะไรขึ้นคะ น้ำขุ่นกว่าเดิมใช่ไหมคะ น้ำมันก็จะขุ่นกว่าเดิม แล้วก็จะทำไมคะ มีเศษต่างๆขึ้นมาเยอะกว่าเดิม เห็นไหม เห็นไหมคะ อ่ะดูด้านบนนะ เอาละค่ะเด็กๆ ผลการทดลองที่คุณครูมิ้งทำนะคะ เด็กๆลองทำดูนะ แล้วก็เขียนลงไปในผลการทดลองได้เลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ คุณครูมิ้งก็ได้ทำการทดลองเรื่องดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมอ่าเด็กๆ คราวนี้เด็กๆก็ลองนำคลิปที่คุณครูทำเนี่ยลองไปทำตามดูที่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย